ดีค่ะ วันนี้หนูจะมาแกะซันสูบัตกันนะคะ ใครที่เป็น FC บัตบอกมาบ้างสวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแกะซันสูบัตกันนะคะ ใครที่เป็น บี อาร์ มาทักบอกก็ได้นะคะว่าชอบใครในวงบัตนะคะ งั้นมาแกะกันเลยเดี๋ยวหนูขอแกะแล้วนะคะ เราจะมาดูกันเมื่อกี้หนูยังไม่ได้ดูนะหนูแค่แกะมาดูกันว่าได้ใครค่ะ แทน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 โอ้ทุกคนเห็นไหมสวยมาก อันนี้เพิ่งเคยซื้อนะอ่าแล้วก็นี่เป็นขนมนะคะ สวยมาก หนูชอบ หนูชอบขนมแบบก็คือพีมกับพีมกับพูนะฮะ พีมกับพูหนูชอบ หนูชอบพีมกับพูค่ะ สวยมาก มีกลิ่นหอมด้วยนะ หอมโคตรเลยทุกคน เพราะมันกลิ่นมาจากในถุงนี้นะฮะ แล้วหนูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ซันสูเอ็กบัสกันค่ะ นี่ มาดูกันเดี๋ยวหนูแกะแป๊บอ้าวขอหาการ์ดแป๊บนึงนะคะอืมเจอแป๊บ
ป่าต้องลง
อ้าว
กายภาพเหมือนที่เขาบอกหรือหรือเปล่า
อ้าวซันชู
ฝากลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ